วันนี้พระเจ้าตรัสว่า จงวางใจในเรา อย่ากังวลเรื่องเงินทอง เพราะเราคือผู้จัดเตรียม ดังที่เขียนไว้ในฟีลิปปี บทที่ 4 ข้อ 19 และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะทรงโปรดประทานทุกสิ่งที่พวกท่านขาด ตามความมั่งคั่งของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงรู้ถึงความจำเป็นของเรา และทรงสัญญาว่าจะดูแลผู้ที่วางใจในพระองค์ ขอเพียงเราดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อ แสวงหาพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใด และเชื่อว่าพระองค์จะทรงเปิดทางเมื่อถึงเวลาอันควร แม้ในวันที่ดูเหมือนไม่มีหนทาง พระเจ้าทรงสามารถสร้างทางใหม่ได้เสมอ เพราะพระองค์คือพระเจ้าแห่งการจัดเตรียมที่ไม่เคยขาดแคลน พระองค์ทรงเห็นน้ำตาในความลำบาก และทรงฟังคำอธิษฐานที่เปล่งออกมาด้วยใจจริง จงอย่ายอมแพ้ เพราะมือของพระเจ้ายังทำงานอยู่ในความเงียบ จงก้าวต่อไปด้วยความหวัง เพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเสมอ